กินง่ายๆเลยขัวไข่ใส่ผักซี่พี่น้องแค่นี้ข้อยก็อิ่มแล้วล่ะมีแก้วจักหน่อยตำบักหุ่งจักหน่อยก็โอเคแล้วหรือว่าจะไงก็ง่ายๆค่ะง่ายๆกินง่ายๆสบายกายสบายใจสบายท้อง ไม่ต้อง อะไรมากมาย มันหมากอะโวคาโดแพงเลย โลเท่าไหร่วะนี่ ของทางเมืองไทยเขาแซงตัวแสบอยู่ยอดอวบๆพี่น้องตัววันตัวคืนตัวคืนตัวคืนตัววัน กำลังจะออกดอกกำลังจะได้ผล ฮ่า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 แต่ละแต่ละแต่ละแต่แต่ แต่ละพี่น้องจ้างามบ่ค่ะ รอรอ รอ เอาคือจังหน่อยแท้ คือจังหน่อยแท้ปีนี้ฮะ มีไม่กี่หน่วยหน่อยมีไม่กี่ลูกนี่ไหมของเกเตานี่ไหม ยังดีนะที่รอดมาได้นะยังดีนะที่รอดมาให้เป็นพันอยู่นะ ตรงที่ลุมๆหายหมดเหลือจังตรงนี้ละยังดี โชคยังดีพวกเธอยังอยู่กับฉัน รอวันจะเก็บเกี่ยว ตัววันตัวคืน จักน้อยก็กินบ่ทัน อีกบ่กี่มื้อเด้2 มื้อมันนี่ก็ใหญ่ขึ้นหลายอยู่เด้ อีก2-3 วันนั่นก็ลกได้แล้วนี่อีก2-3 วันก็ค่อยๆหย่อนค่อยๆถอนได้แล้วค่ะ ตัววันตัวคืน ตัววันตัวคืน ตัววันตัวคืนตัววันตัวคืนตัวไวอีหลี ตัวแล้วตัวเล่าตัวเล่าตัวเล่าตัวแล้วตัววันตัวคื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 น ตัวแล้วตัวแล้วตัวแล้ว
กาแฟเรื่องโอ้ยนี่อันเนี้ยนะที่พวกเขาอยากมานำยายเนาะ สวยก็ดอยายอีคือบ่มา ยายบ่เงินเอ้ยเจ้าเบิ่ง
เราซื้อไว้แล้ว
เจ้าไปเบิ่งแต่โคมผู้ข่อยมาเบิ่งพุ่นเสียดฟ้าอยู่พุ่น เจ้าเบิ่งโคมร้อยเองแดงผู้ข่อยเบิ่งเสียดฟ้าเด้อยายบ่เงินเอ้ย โอ้ยเสียงข้างล่างเห็นงามข้างล่างยาย